เด็กๆวันนี้เราจะมาทำไข่เค็มแสนอร่อย เด็กๆรู้จักไหมไข่เค็มเป็นยังไง
ดูจ้า
เราใช้ไข่อะไรทำ
ไข่เป็ด
ไข่เป็ดใช่ไหมไข่เป็ดมันมีสีอะไร
สีขาว
สีขาว เดี๋ยวต่อไปครูจะให้เด็กๆรู้วิธีการทำไข่เค็มอยากรู้ไหมเอ่ย
อยาก
อยากรู้งั้นเราไปทำกันเลย ขั้นตอนแรก เราหยิบไข่เป็ดมาหนึ่งใบใช่ไหม แล้ว ใช้ดินสอพองเนี่ยพอกไข่ที่ผสมเกลือนะ และน้ำเนี่ยที่มันละลายแล้วพอกไข่ลงไปเนี่ยให้มันมิดลูกเลยเห็นไหมเต็มลูกเลยเห็นปะ เห็นปะ เนี่ยพอกไปเนี่ย แล้วก็ค่อยค่อยมือเอามือแปะแปะแปะไปเรื่อยๆเนี่ย ดูหลังจากนั้น เราก็เอาไข่ เนี่ยมาชุบด้วยแกบดำ เนี่ยมาโปะด้วยแกบดำเห็นไหม นี่มาโปะด้วยแกบดำเนี่ย ขั้นตอนเนี่ยมันคือขั้นตอนสุดท้ายแล้วเนี่ยเห็นไหม มาพอกด้วยแกบดำ เนี่ย มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้เห็นไหมมันเป็นสีอะไร
สีดำ
มันก็เป็นสีดำพอเสร็จแล้ว เราก็จะเอาไข่ใส่เข้าไปในโหลเห็นไหมใส่เข้าไปในโหล แล้วก็ปิดฝาไว้ ทิ้งไว้ 15 วันถึง 20 วัน ถ้าเราจะเอามาทอดเราทิ้งไว้แค่ 15 วัน แต่ถ้าเราจะเอามาต้มใช่ไหมเราเอา ทิ้งไว้ 20 วันมันก็จะออกมาเค็มพอดี
ภาษาย
ให้มันทั่วไข่นะเพราะว่าถ้าดินสอพองต้องพอกให้ทั่วทั้งใบนะถ้าไม่ทั้งใบมันจะเน่าได้ไข่อะ
ครูค่ะ
อย่าพึ่งใบเดียวเฟิร์น
หน่อยหน่อย